สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟัง SciCloud
พอดแคสต์สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์
และวันนี้นะครับ คุณอยู่กับผม อิด
และนัดค่ะที่จะมาเล่าข่าวกัน เรามาอัปเดตการสำรวจคลื่นความโน้มถ่วงในอวกาศกันดีกว่าค่ะพี่อิดคือก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินการค้นพบ หรือว่าการแถลงเกี่ยวกับ gravitational wave หรือว่าคลื่นความโน้มถ่วงเนี่ยครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
ฮือฮามาก
ที่เขาบอกว่าอะไรนะ มีความสอดคล้องหรือมีความสามารถที่จะยืนยันทฤษฎีที่ไอน์สไตน์เคยคิดมากว่าร้อยปีได้
อืม แล้วก็ได้ข่าวว่ามีทีมงานคนไทยอยู่ในการสำรวจครั้งนี้ด้วย
อืม อันนี้ก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เราจะมาอัปเดตว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ แล้วก็ไปถึงไหนแล้ว
อืม อัปเดตว่าไงครับ
คือตอนนี้ต้องเท้าความก่อนว่าโครงการเนี่ย คือชื่อโครงการ โอ โฟร์ หรือว่า Observation Run โฟร์ ที่มีความร่วมมือระหว่าง สาม สาม ที่ก็คือหอสังเกตการณ์ไลโก้ ก็คือชื่อคุ้นมาก เวอร์โก้ แล้วก็คากล่า อืม
อืมอืม
สามอันนี้ร่วมมือกัน และทีเนี้ยในปีนี้เนาะ ก็เขาก็บอกว่าตอนนี้ใช้ได้เฉพาะหอสังเกตการณ์ไลโก้เท่านั้น เพราะว่าหอสังเกตการณ์เวอร์โก้เนี่ยกระจกเสียหายก็ต้องซ่อมกันไปก่อน ก็คือถูกปิดใช้งานเนาะ
อืม
แล้วก็หอสังเกตการณ์คาก้าเนี่ยก็ยังยังอัปเกรดอุปกรณ์อยู่ก็จะใช้ได้อีกหนึ่งเดือน ทีนี้เขาก็เลย skip ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็บอกว่าจะใช้ได้อีกณตอนนั้น
ก็คือพัง
ก็คือพังอยู่นั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง
นั่นเองก็คืออัปเดตข่าวให้ฟังว่าตอนเนี้ย
อันนี้นี่คือพูดพูดแบบอ้อมไปอ้อมมาก็คือตอนนี้ก็คือพัง
สรุปข่าวก็คือ โครงการนี้ต้องใช้กล้องสามตัว แต่กล้องตัวหนึ่งพัง
อือฮึ
ก็เลยพอสโครงการไว้ก่อน จะเริ่มน่าจะซ่อมเสร็จใช้ได้อีกทีคือปีสองพันยี่สิบสี่
ใช่
อืม
ก็ประมาณนี้
ก็ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้สำรวจ เดี๋ยวไปสำรวจอีกที สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะทำงานต่อเนื่องไป สิบแปด เดือน แล้วก็หยุดเพื่ออัปเกรดระบบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
อืม ข่าวๆนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย สำหรับเป็นแค่การอัปเดตเฉยๆแล้วกันว่า
อัปเดต
ว่าไอ้กล้อง
มัน
ที่ค้นหาคลื่นความโน้มถ่วงเนี่ย มันหยุดทำงานอยู่เพราะว่ามันทำ ทำงานพร้อมกันไม่ได้ มีกระจกแตก
ต้องซ่อมแซม ยังมี ยังมีบางส่วนที่ยังต้องซ่อมแซมอยู่ก็พอสกันไปก่อน
รอไปอีก ปีหน้า
ปีหน้าเอง อืม ก็รอดูว่าอาจจะมี เอ่อ ข่าวดีจะเกี่ยวกับ gravitational wave มาเพิ่มเนาะ ก็รอกล้องซ่อมเสร็จก่อน
อืม หรือเราจะได้อะไรนะ ความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มจากการสำรวจครั้งหน้า
ใช่
ข่าวต่อไปครับ เรื่องของเทคโนโลยีบริษัท Thermetrics สร้าง Andy หุ่นยนต์ที่เหงื่อออกได้
อืม อันนี้ก็น่าสนใจว่าทำไมหุ่นยนต์ต้องเหงื่อออกได้ ก็เลยไปอ่านเติมเนาะ เขาบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดลองความเข้าใจเกี่ยวกับผลกระทบที่ร่างจะเกิดขึ้นกับร่างกายมนุษย์อะเมื่อเจอความร้อนที่มากเกินไป
อืม
โดยเขาก็มี เขาเรียกว่าอะไร วงจรในตัวหุ่นยนต์อ่ะ ก็คือมีตัวควบคุม ควบคุมอุณหภูมิ เซ็นเซอร์จับกลไกต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีรูพรุนเล็กๆบริเวณผิวของหุ่นยนต์นี่แหละที่ทำให้มีน้ำออกมาเหมือนเหงื่อ
เพื่อ
อ่ะ อันนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัย เราก็สงสัยเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมต้องเหงื่อออก
ใช่ไหม
อืม
อ่า เพื่ออะไร หุ่นยนต์ตัวนี้ Andy เขาสร้างออกมาเพื่อที่จะทดลองใช่ไหม
ใช่ใช่ทดลอง
ทดลองจำลองอ่ะว่าเป็นมนุษย์ ทดลองว่ามนุษย์ไปอยู่ในอุณหภูมิต่างๆ
ใช่
หรือว่ามีดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ เนี่ยต่างๆกันเนี่ยจะส่งผลต่อชีวิตมนุษย์ได้แค่ไหน เขาก็จำลองเผื่ออนาคตที่แบบโลกมันร้อนขึ้น หรือมนุษย์ต้องไปอยู่กลางทะเลทรายจะเอามนุษย์ไปทดลองจริงก็บาปกรรมอีกผิดศีลธรรม
อืม อา
จริยธรรมใช่ไหม ก็ต้องเอาไอ้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยไปทดลอง มันถามว่าอีกก็มีเซ็นเซอร์อยู่ดี จริงๆ
จริง จริงๆก็คือเซ็นเซอร์มันก็สามารถวัดได้ระดับหนึ่ง แล้วก็สามารถแสดงผลได้หลายแบบว่าจะออกมาแบบไหน อันนี้คือในรูปแบบของเหงื่อที่เป็นน้ำหยดออกมานึกออกปะ
ใช่ประมาณนั้นเอง ก็คือจริงๆ
เออ
จริงๆ ไอ้จริงๆ หุ่นยนต์ตัวนี้มันไม่ต้องมีเหงื่อก็ได้
เป็นหน้าจอ แอล อี ดี ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
เออ ก็ทดลองก็ได้ว่ามันมีเซ็นเซอร์
เออ
เพราะสุดท้ายไอ้เหงื่อตัวนี้มันก็ถูกปล่อยออกมา
ใช่
เพราะว่าเซ็นเซอร์มันวัดแล้วก็ปล่อยออกมา แต่นี่มันก็จะทำให้เป็นการแสดงผลอย่างหนึ่งให้
ใช่
ให้นักวิจัยได้เห็นภาพว่า
เป็นกิมมิค
อ๋อ จากอุณหภูมิระดับนี้เหงื่อเริ่มออก เออ อุณหภูมิระดับนี้เหงื่อเริ่มออกเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ อาจจะจำลองให้เห็นสภาวะของ ให้ ให้รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์
อืม
ระดับหนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ต้องมีเหงื่อก็ได้ ไม่ต้องมีรูเนี่ย ไม่ต้องมี ก็ดูเซ็นเซอร์ ก็วิจัยได้อยู่ดี แต่ แต่ว่ามันเป็นกิมมิค
ใช่
เป็น ถ้าเขาไม่ทำหุ่นมีเหงื่อ เอ้ย มันไม่มีข่าวเลยนะ
ใช่มันก็จะเป็น
เข้าใจปะ
มันก็เป็นการเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิโดยทั่วไปอะไรเงี้ย
อ่าเพราะว่านี่ก็เป็นเรื่องของ
อืม
นี่ก็เป็นหลักของอะไรนะ การตลาดอีกด้วยนิดๆหน่อยๆเออว่า
การตลาดเป็นการตลาดนิดนึงและตั้งชื่อด้วย
เพราะบริษัทของเขาเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Thermatic ตามชื่อ
นี่ไง
คือเป็นบริษัทที่วัด
Thermal
อืมอุณหภูมิ
พวกอุณหภูมิพวกความร้อนอะไรต่างๆเนาะซึ่งเขาก็บอกว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยอาจจะถูกนำไปใช้ในการออกแบบช่วยช่วยออกแบบการลดความร้อนในร่างกายต่างๆ
ก็
เช่นเสื้อผ้าแบบเย็น หรือว่าเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการระบายความร้อนจากร่างกาย เพื่อช่วยป้องกันการเสียชีวิตแล้วก็สุขภาพจากความร้อนอะไรอย่างนี้ ก็เอาไปต่อยอดได้
อืม เออ เป็นกิมมิคเฉยๆ แต่มีเหงื่อทำไม อ่า คุณผู้ชมลองคิดว่าอ่า
อันนี้ก็ อ่ะ
ถ้าเกิดมีความคิดเห็นอย่างอื่นที่แตกต่างจากผม อ่ะ ลอง ลองคอมเมนต์กันมาดูว่า
ใช่ บางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงเหมือนกัน
เออเออ เออ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่จะทำ อุ๊ย อ๋อ นึกไม่ถึงเลยนะเนี่ย อ่ะลองดูครับ
อืม ข่าวต่อมาเป็นข่าวสุขภาพค่ะคุณผู้ฟัง มีงานวิจัยจากศูนย์วิจัยโปรตีนมูลนิธิโนโวนอร์ดิสแห่งมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนนะคะ ประเทศเดนมาร์ก เขาบอกไว้ว่าแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยอาจจะช่วยให้มนุษย์เนี่ยมีอายุยืนได้ถึงร้อยปี โดยศึกษาในกลุ่มผู้ที่มีอายุคือสูงอายุเนาะคนแก่อายุหนึ่งร้อยปีขึ้นไป จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนจากประเทศญี่ปุ่น เขาก็พบว่าแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าคนญี่ปุ่นเนาะเขาก็อายุยืนเนาะหลายๆคนแบบอายุยืนคนแก่
ที่ทำให้เขามีอายุยืน ใช่ใช่นึกภาพอยู่
เขาอายุยืนมากทีนี้เขาเราสงสัยว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมถึงอายุยืนก็เลยตรวจ
ตรวจลำไส้
เบอร์แบคทีเรียในลำไส้
อืม
น่าจะตรวจจากอึหรือเปล่า
อันนี้เขาก็ไม่ได้ระบุไว้แต่ว่า
ไม่ได้พูดเนาะ
อืม
ก็ก็พบว่าคนที่มีอายุเยอะเนี่ยอายุร้อยกว่าปีขึ้นไปที่เขานำมาเป็นผู้ร่วมทดสอบในงานนี้นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนพบว่าทุกคนนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ทางแบคทีเรียในลำไส้
อืม อืม
คือในลำไส้ของคนพวกนี้มีแบคทีเรียที่แบบมีความหลากหลายแล้วก็มีความแข็งแรงก็เขาก็อนุมานเป็นสันนิษฐานเป็นข้อสรุปเชิงสันนิษฐานได้ว่าเอ้ยอาจจะเป็นเพราะว่าพวกแบคทีเรียในลำไส้พวกนี้หรือเปล่าที่มันมีความอุดมสมบูรณ์มีความแข็งแรงมีความหลากหลายเนี่ยมันทำให้เกิดการมีภูมิคุ้มกันที่ดีได้การได้รับเชื้อโรคได้รับไวรัสเข้าไปทางทางการกินอย่างเงี้ยไปไปเข้าไปในลำไส้ไอ้แบคทีเรียพวกเนี้ยก็สามารถที่จะต่อต้านได้เพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าไอ้พวกไวรัสเนี่ยเวลาก่อนที่มันจะเข้าไปติดในตัวเราบางทีมันก็มีการไปติดเพราะอย่างที่บอกไวรัสเนี่ยเวลามันจะเข้ามันจะฝังตัวเข้าไปในเซลล์แล้วมันก็จะขยายตัวเปลี่ยนให้ให้ตัวมันเองอาจจะเจริญเติบโตทำลายเซลล์เราบางส่วนก็เข้าไปทำลายเซลล์ของแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้แต่บางส่วนแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ก็มีการต่อต้านได้สามารถที่จะสร้างสารมามาต่อต้านได้ก็ทำให้เข้าใจว่าเวลาติดไวรัสครั้งถัดๆไปเนี่ยไอตัวแบคทีเรียที่มันขยายตัวอยู่ในท้องเนี่ยก็เก่งละสามารถที่จะต่อต้านไวรัสไม่ให้ไวรัสเนี่ยเข้ามาสู่เจ้าของร่างหรือหรือตัวเราได้เขาก็เลยสันนิษฐานว่าหรือว่าความอุดมสมบูรณ์ของแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้เนี่ยจะช่วยทำให้คนพวกนี้เขามีอายุยืนเกินหนึ่งร้อยปี
อืม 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 ก็เป็นไปได้
ซึ่งก็อาจจะเป็นแนวทางของยาบำรุงสุขภาพในอนาคตเพราะอย่างที่เราเคยอ่านข่าวกันไปเรื่องของการที่กินอุจจาระเอาอุจจาระมาวิเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์สิเอามา
อืม ไม่ใช่ เอามาทำเป็นแคปซูลแล้วก็กินเป็นยา
สกัด ใช่เพื่อ รักษา อืมเพราะฉะนั้นในอนาคตเราอาจจะต้องมากินแคปซูลอึคนอื่นเนี่ยเพื่อบำรุงให้ตัวเองเนี่ยอายุยืนหนึ่งร้อยปีก็ได้
แต่เขาก็ต้อง
คือเราไม่ต่างกับเราที่เป็นพวกกระต่ายพวกคาปิบาร่าหรือพวก
อะไรอะ ไอ้คาปิบาร่ามันกิน
ช้างอ่ะ
กินอึตัวเองนี่
ใช่ที่มันกินอึของคนร่วมฝูงของคนที่โตกว่าพวกช้างอะไรเงี้ย
เออ อืม
เพื่อเสริมสร้างแบคทีเรียในลำไส้ของมันคนเราอาจจะต้องไปกินอุจจาระของคนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อายุแบบร้อยปีร้อยยี่สิบปีเพื่อให้ตัวเองอายุยืนตามเขาไปเฮ้ย
อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งที่ ที่ต้องศึกษากันต่อไปเนาะพี่อิฐว่าจะต้องเป็นยังไงต่อ
ใช่
เพราะว่าการกินอุจจาระเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปกินเลยก็ได้เงี้ยมันก็ไม่ได้เออมันต้องมีการศึกษาก่อน
อืม เพราะฉะนั้นแต่แต่ ก็สรุปได้อย่างหนึ่งก็คือว่าแสดงว่าถ้า
อืม
ข้อสันนิษฐานเขาเป็นจริงนะก็แสดงว่าการกินยาปฏิชีวนะบ่อยๆเนี่ยก็ไม่ดีเพราะว่ามันก็ไป
อืมๆ ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ที่ดีอยู่ในแบบไม่จำแบบบางทีเราติดไวรัส
อืม
แต่ไปกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียเงี้ย
อา
ไม่จำเป็นเป็นความเข้าใจผิดของแบบคนหลายๆคนที่แบบเจ็บคอเป็นหวัดก็กินยาฆ่าเชื้อเออากินยาฆ่าเชื้อเนี่ยซึ่งนอกจากจะไม่มีประโยชน์และยังทำลายของเอ่อ
ใช่ ทำลายแบคทีเรียที่ดีที่อยู่ในร่างกายเราก็หายไปด้วย
ใช่ ก็อาจจะยิ่งทำให้อายุสั้นลงก็เป็นได้
อืม ๆ ๆ ข่าวต่อมาก็ยังอยู่ที่ข่าวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนเราค่ะพี่อีกและคุณผู้ฟัง ประเทศอังกฤษมีการให้กำเนิดทารกจาก ดี เอ็น เอ ของคน สาม คน
อืม
อืม ค่อนข้างแปลกใหม่ เพราะว่าการเกิดเด็กได้ก็ต้องมาจาก สอง คนเท่านั้น นึกออกปะ
อืม
คือจากพ่อแล้วก็จากแม่ แต่ว่าในข่าวนี้มาจากคน สาม คน อืม มันเป็นยังไงคะพี่อิฐ
เรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมการปฏิสนธิอันนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปตอนวิชาชีววิทยาม.
อ่าฮะ
ปลายคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่ได้เรียนชีววิทยาตอนม.ปลายถ้าไปเรียนสายศิลป์เนาะ
อืม อาจ อาจจะเคยผ่านตาหรือ
ก็อ่ะ เดี๋ยวเราย้อนไปก่อนอันดับแรกเริ่มจากเซลล์ก่อนเซลล์เรามีอะไรบ้างเซลล์ก็จะมีสมมติจินตนาการเป็นลูกโป่งลูกใหญ่ๆนี่คือเซลล์หนึ่งเซลล์ใช่ไหมในเซลล์ก็จะมีลูกโป่งลูกเล็กที่อยู่ในลูกโป่งลูกใหญ่ทีตัวนี้เป็นนิวเคลียสสมมติ
โอ้ เห็นภาพเลยนะคะคุณพี่อิฐ
สมมุติว่านี่เป็นนิวเคลียสเสร็จพื้นที่ว่างๆระหว่างลูกโป่งที่เป็นนิวเคลียสเนี่ยลูกเล็กเนี่ยกับลูกโป่งลูกใหญ่ที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
อืม
มันก็มีลูกโป่งลูกเล็กๆลูกอื่นๆอีกพวก
เหรอ
หลายอันอะถ้าจะเล่าลงลึกอาจจะหลายอันแต่ว่าตัวที่เราเน้นคือตัวที่เรียกว่าไมโทคอนเดรียเป็นเซลล์รูปร่างคล้ายๆเม็ดถั่วมีหน้าที่ในการพวกสร้างพลังงานให้กับเซลล์
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้เอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะทีนี้ไอตัวสเปิร์มก็มีลักษณะเดียวกันมีนิวเคลียสมีไมโทคอนเดรียเซลล์ไข่ของผู้หญิงก็มีลักษณะเดียวกันมีนิวเคลียสมีไมโทคอนเดรียเป็ดจังหวะที่มันผสมพันธุ์กันเออสเปิร์มวิ่งเข้ามาเจาะไข่
อือฮึ
แดงตัวเนี้ยจังหวะที่หัวของสเปิร์มเนี่ยเจาะเข้าไปที่ผนังของเซลล์เนี่ยฟุบจนทะลุเข้าไปแล้วใช่ไหมมันก็จะปล่อยชุด ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในหัวมันอ่ะก็คือชุดที่อยู่ในนิวเคลียสอ่ะเข้าไปผสมกับนิวเคลียสของไข่เพศเมียมันไปแค่นี้
อืม
แต่ตัวไมโทคอนเดรียของตัวผู้อ่ะยังอยู่ในหางของสเปิร์ม
อืม
ไม่ได้เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นการเกิดเป็นคนหนึ่งคนเนี่ย ดี เอ็น เอ สองชุดของพ่อแม่จับคู่กันอยู่ในนิวเคลียสแต่ไมโทคอนเดรียของคนหนึ่งคนน่ะมาจากคนคนเดียวก็คือของแม่เราเรียกว่าเป็นไมโทคอนเดรียอีฟก็คือถ้าเราสามารถย้อนกลับไปอ่ะย้อนประวัติกลับไปเราจะสามารถย้อนความเชื่อมโยงของทาง
อืม
ดี เอ็น เอ อ่ะไปได้
อืม
ว่าเราเป็นลูกเต้าเหล่าใครเพราะว่ามันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยไอ้ไมโทคอนเดรียได้รับมาจากแม่แม่ก็จะรับมาจากยายยายก็ได้รับมาจากยายทวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแปลว่าไมโทคอนเดรียเนี้ยเป็นไมโทคอนเดรียที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วและส่งทอดต่อลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเราในปัจจุบัน
อ๋อ ทวด อา
หมายความว่าถ้าสืบย้อนกลับไปจริงๆเราจะหาสามารถที่จะไปหาต้นสายบรรพบุรุษเราได้ว่าเรามาจากที่ไหน
ต้นสายที่เป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ ในส่วนของผู้ชายก็สามารถสืบได้ที่โครโมโซม
อืม อืม
Y
อ๋อ
มันจะส่งทอดลงมาจากพ่อ พ่อก็ได้มาจากปู่
อืม
ย้อนขึ้นไปเรื่อยๆ ก็สืบย้อนกลับไปได้ ทีนี้
กลับมาที่ข่าว
อืม มันก็มีเรื่องราวที่เขาบอกว่ามันมีโรคบางโรคที่เป็นโรคติดต่อทางพันธุกรรมที่มาจากตัวไมโทคอนเดรียของเพศหญิง
อะฮะ
ตอนนี้เขาไปผสม เขาไปปฏิสนธิ เขาไปมีเพศสัมพันธ์อะ
อา ๆ ๆ ๆ ก็คือปฏิสนธิ
ไปสร้างลูกกันน่ะ
อา
ด้วยวิธีปกติ
ใช่
ลูกที่เกิดออกมาเขาอาจจะมีปัญหาของโรคที่ติดมาจากคุณแม่
อา
อ่า ที่ส่งผ่านมาทางไมโทคอนเดรีย ใช่ไหมครับ ทีนี้เขาก็เลยใช้วิธีการที่ใช้คนสามคน
อืม
เขาก็จะเอา ดี เอ็น เอ นะครับ จากคุณพ่อแล้วก็
คุณพ่อ
ดี เอ็น เอ จากคุณแม่นะ มาที่อยู่ในนิวเคลียสของไข่และนิวเคลียสของสเปิร์ม มาผสมกัน ผสมกัน แล้วเอาไอ้คู่เนี้ยไปฝังไว้ในไข่ของบุคคลที่สาม
เพื่อที่จะเอา Mitochondria เขา อย่างเงี้ยเหรอ?
เพื่อเอาไปตัวคนเดียวเขา แต่เอาเอานิวเคลียสเขาออกไปแล้วนะ
อา อาๆๆ
แล้วเอาอันเนี้ยเข้าไปใส่ตุ้ง
อืม
แทน แล้วพอว่าไข่มันนั่นก็เอาไข่ตัวเนี้ยที่ผสมแล้วเนี่ย
อืม
ไปฝังไว้ในตัวคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
จริงหลักการก็คล้ายๆกับโคลนนิ่งนั่นแหละ
อ๋อ
แต่เพียงแค่อันนี้มัน มัน มันไม่ผิดหลักศีลธรรมเท่าไหร่ เพราะว่ามันมี มันเป็นคนคนใหม่ มันคือนิวเคลียส มันคือ ดี เอ็น เอ สองชุด จากพ่อแม่ผสมกัน
อืม
แค่ฝากไว้ในไข่ ใน ในลูกโป่งลูกใหญ่ของคนอื่นแค่นั้นเอง แล้วก็เอาไปฝังกลับไปที่คุณแม่เขาให้เกิดตั้งท้องตามปกติ
อา อืม
จริงๆหลักการก็คล้ายๆกับโคลนนิ่ง ที่เอาไข่ เอา เอาไข่ของอันอื่นมาแล้วเอาเซลล์ของเรายัดเข้าไป
อาใช่ๆใช่
แบ่งตัวแบ่งตัวขึ้นมา คือมันหลักการคล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัวนี้มันไม่ผิดหลักศีลธรรม เพราะว่าอันนั้นมันเกิดมามันคือตัวเราอีกคนนึง
มันจะเหมือน จะเหมือนกับอีกคนหนึ่งเลยอะเออ
ใช่ใช่ใช่ โดยที่นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลเรื่องของตัวอ่อนและการเจริญพันธุ์ของอังกฤษ หรือ The Human Fertilization and Embryology Authority เอช เอฟ อี เอ กล่าวว่า
เขาบอกว่ามีเด็กหรือว่าทารกเนี่ยเกิดมาจากเทคนิคนี้แล้ว แต่ว่าก็อยู่ในระยะเริ่มต้นเท่านั้น แล้วก็คิดว่าน่าจะต้องมีการศึกษาและวิจัยเพิ่มเติมถึงผลกระทบที่อาจจะมีต่อเด็กที่เกิดจากเทคนิคนี้แล้วก็โตมาว่าจะแบบเป็นยังไงต่อติดตามกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็เขาก็บอกว่าผู้หญิงหรือว่าคุณแม่เนี่ยที่จะได้รับการท้องด้วยเทคนิคเนี้ย เออ จะต้องได้รับการอนุมัติก่อน แล้วก็ได้รับความยินยอมจากทั้งแพทย์แล้วก็คุณแม่เอง
ส่วนใครที่ห่วงว่าลูกออกมาแล้วมันจะนับเป็นลูกใคร
จะเหมือนจะมีหน้าตาเหมือนกับคนที่บริจาคเซลล์ไข่หรือเปล่า
อืม ต้องบอกว่า
เขาก็บอกว่ารายงานข่าวเนาะ เขาบอกว่าวิธีเนี้ยจะทำให้ตัวอ่อนได้รับสารพันธุกรรมจากผู้บริจาคไข่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาจจะอยู่ อยู่ในขอบเขตที่ยอมรับได้อยู่
ครับ
นั่นเอง
อืม
ข่าวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังเป็นข่าวเกี่ยวกับสัตว์โลกน่ารักที่อยู่ร่วมโลกของเราบ้าง เขาบอกว่าหมึกยักษ์เนี่ยมีความสามารถพิเศษที่เปลี่ยนรหัสพันธุกรรมตัวเองได้
อืม โดยนักวิจัยนะครับได้ทำการทดลองในหมึกยักษ์ สอง จุดก็แคลิฟอร์เนีย หรือที่ชื่อชนิดว่า Octopus bimaculatus โดยเขานะครับได้นำพวกมันเนี่ยมาเลี้ยงที่อุณหภูมิที่แตกต่างกัน ก็คือเลี้ยงในอุณหภูมิที่ ยี่สิบสอง องศาขึ้นไป แล้วก็อีก อีกอันนึงก็เลี้ยงที่อุณหภูมิ สิบสาม องศา ซึ่ง
ในคนเราเนี่ยดูไม่ต่างกันมากนะ สิบสาม องศากับ ยี่สิบสอง องศา
ใช่ แต่ว่าในพวกหมึกที่เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและเป็นสัตว์เลือดเย็นพวกนี้ถือว่ามีความต่างกันมาก สิบ องศาเนี่ยสามารถทำให้แบบตายได้เลยสำหรับสำหรับสัตว์พวกนี้เนาะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นเขาเอามาเลี้ยงแล้วเขาก็พบว่าสารพันธุกรรมหรือ อาร์ เอ็น เอ ที่อยู่ในหมึกสองกลุ่มเนี้ยต่างกัน โดยนะฮะ อาร์ เอ็น เอ คืออะไร อาร์ เอ็น เอ ก็คือเป็นสารพันธุกรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งได้มาจากการถอดรหัสของ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เป็นเกลียวคู่อยู่ในนิวเคลียส เสร็จปุ๊บ อาร์ เอ็น เอ ก็เปรียบเสมือนดินน้ำมัน ซึ่งไปปั๊มปุ๊บ เอาข้อมูลที่อยู่บน ดี เอ็น เอ ออกมาแชบ แล้วไอ้ดินน้ำมันตัวเนี้ยก็จะเอาไปถอดรหัสเพื่อสังเคราะห์เป็นโปรตีนอีกทีหนึ่ง เหมือนกับการถ่ายเอกสาร อ่าดี
อืม
เอ็น เอ เป็นต้นฉบับ เอาต้นฉบับไปถ่ายเอกสาร แล้วเอาเอกสารเนี้ยไปส่งให้พ่อครัว
ทำโปรตีนออกมาสิ
อ่า ไปทำโปรตีนไปทำอะไรออกมาสิ ไปปรุงออกมาสิ
อืม
นี่ก็คือหลักการทำงานของ อาร์ เอ็น เอ โดยปกติ โดยปกตินะครับ
อืม
แต่ว่าในหมึกสอง สองกลุ่มเนี้ยเขาพบว่ามันมีความแตกต่างกันอย่าง หกหมื่น พันธุกรรม ทั้งหมดของมันเนาะ หกหมื่น พันธุกรรม ปุ๊บ พอไปถ่ายเอกสารออกมา แชบ ไอตัวที่ถ่ายออกมาจากต้นฉบับอะ
คือ อืม
เพี้ยนไปหนึ่งในสามอะ ก็คือ สองหมื่น ตำแหน่งอะที่เพี้ยนไป
อ่าฮะ
ไม่รู้ไปถ่ายเอกสารกันมาท่าไหน แต่ถ่ายออกมาแล้วตัวเนี้ยเพี้ยน
อืม
ซึ่งนักวิจัยเขาก็เลยสันนิษฐานว่ามันตั้งใจให้เกิดการเพี้ยนเพื่อเป็นการเอาชีวิตรอดใช่ไหมเนี่ยแม้เวลามันอยู่ในอุณหภูมิระดับนี้มันถ่ายเอกสารตัวนี้ออกมาปุ๊บไปส่งพ่อครัวทำโปรตีนแบบนี้ออกมาโปรตีนแบบนี้ออกมาเฮ้ยแต่อากาศมันเปลี่ยนไปมันเริ่มมีความแร้นแค้นหรือว่ามีเขาเรียกว่านะมีความเครียดมีความกดดันในการดำเนินชีวิต
ใช่ อือฮึ
การไอชุดที่ถ่ายเอกสารออกมาเพื่อไปให้พ่อครัวทำอาจจะต้องมีการแปลความหมายใหม่เพื่อให้พ่อครัวเนี่ยไปสังเคราะห์โปรตีนที่มีความจำเป็นต่อการเอาชีวิตรอดของมันในอุณหภูมินั้นๆ
อ๋อ มันก็เป็นการปรับตัวอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิต ถูกไหมคะ
ใช่ อันนี้คือนักวิทยาศาสตร์เขาก็กำลังสันนิษฐานอยู่ว่าน่าจะเป็นแบบนั้นว่าอุณหภูมิหนึ่งมันใช้ชุดข้อมูลหนึ่ง อีกอุณหภูมิหนึ่งมันก็อยู่ดำเนินชีวิตด้วยอีกชุดข้อมูลหนึ่ง
อืม
อืม ซึ่งก็เป็นเรื่องราวใหม่ ถ้าถามว่าสัตว์อื่นมีไหม สัตว์อื่นก็มีความผิดพลาดของการถ่ายเอกสารแบบนี้อยู่เหมือนกันในชุด อาร์ เอ แต่น้อยมาก อันนี้แต่ไม่ได้เยอะถึงแบบหนึ่งในสามถ้าเทียบกับตัวปลาหมึกอ่ะ
อืม
เพราะมันน้อยมาก นักวิทยาศาสตร์บอกว่าอะไรครับนัท
เขาบอกว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยเนาะที่เขาศึกษาก็คือศึกษาในหมึกยักษ์เนาะที่ที่ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า octopus แต่เขาก็คาดว่าในหมึกที่เป็น squid อ่ะก็สามารถมีพฤติกรรมแบบนี้เช่นกัน
อืม ก็น่าสนใจเนาะ หมึก octopus กับ squid ก็คือแปลว่าปลาหมึกเหมือนกัน
แปลว่าภาษาไทยก็คือหมึกนี่แหละค่ะ
ใช่ แต่ว่า octopus octo แปลว่า
แปด
อ่า ก็คือเป็นหมึกยักษ์หมึกอะไรนะ อีคิวซัง
หมึกอีคิวซัง
หมึกอีคิว หมึกสาย
หมึก
พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบไอ้หมึกหัวโตๆที่ชอบอยู่ในการ์ตูนอะไรเงี้ยอ่ะ
อ่า
มีแปดหนวดนะครับ ในขณะที่ squid นะก็จะเป็นหมึกที่เราจะมักจะได้กินกันตามร้านผัดกะเพรากะเพราปลาหมึก
หมึก หมึกหมึกที่เขาเอามาบดอ่ะ
หมึก อ่ะ หมึกเอามาบดหมึกเอามา
หมึกหมึกย่างแล้วบดทำให้ตัวมันยาวขึ้นอ่ะเออนั่นนะหมึกสควิด
หมึกย่างเหลืองๆเนี่ยพวกนี้คือสควิดเป็นหมึกที่มีสิบหนวด
เออ อืม
แล้วก็มีส่วน ส่วนหัวเป็นกระสวยอ่ะ
หมึกกล้วยนี่ป่ะ
อ่าหมึกกล้วย หมึกกระดอง
อืม
จริงๆหมึก หมึกกระดองก็มีคำหนึ่ง
เหรอ
หมึกกระดองใช้คำว่า cuttlefish
อืมอืมอืม
พวกนี้ที่จะมีตัวลิ้นทะเลที่เป็นสีขาวๆ อยู่ในเนื้อมันอีกทีนึง
อืมอืมอืม
ที่มันมักจะมาเกยฝั่งที่เป็นสีขาวๆ อันนั้นคือพวก
อืมอืม
โครงร่างภายในของหมึกกระดองเขาเอามาให้พวกนกกินที่เป็นแคลเซียมอ่ะ
พวกที่มีโครงร่างแข็งภายในใช่ไหม
เออจริงๆหมึกมันก็มีหลายๆหลายหลายพวกเนาะ
อืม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 
อืม นี่ถ้าเกิดพวกกลุ่มหมึกมันมัน อาร์ เอ็น เอ มันเปลี่ยนได้อะพวกไม่รู้ศึกษาต่อไปพวกหอยจะเป็นป่ะ มันก็มีความ
มันเขาเรียกว่าอยู่ใน kingdom เดียวกันปะ
มันอยู่ในเป็นพวกมอลลัสกาเหมือนกันอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อาจจะแบบน่าสนใจน่าศึกษาต่อไปนะครับคุณผู้ชม
อ่า เขาอาจจะกำลังศึกษาอยู่ก็ได้นะคะแต่ว่า
ใช่เพราะว่าพวกกลุ่มเนี้ยมันโบราณมาก มันเอาชีวิตรอดมาก่อนไดโนเสาร์อีก อยู่มาก่อนไดโนเสาร์อีก
อยู่กันมาตั้งแต่ยุคที่เป็นเรียกว่าอะไรนะนอติลุสใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ใช่ดีไม่ดีในอนาคตมันอาจจะมาครองโลกก็ได้
อืม
อืม
มาถึงข่าวสุดท้ายค่ะคุณผู้ฟังทาสแมวอาจจะต้องให้ความสนใจกับข่าวนี้นิดนึงเขาบอกว่าตอนนี้ได้มีการพัฒนายาคุมแมวถาวรขึ้นมาแล้วค่ะพี่อิฐ
ตอนนี้มันไม่ถาวรหรอ
ตอนนี้ยาคุมเขาก็มีฉีดเป็นรอบไงถ้าจะถาวรคือทำหมัน
อันนี้คือการคุมกำเนิดในเพศเมียนะเพศเมียถูกต้องนะฮะ
อ่าอ่าใช่ใช่ข่าวนี้ก็คือพุ่งเป้าไปที่แมวเพศเมีย
อืม ซึ่งเขาก็มีบอกกันอยู่ว่าไม่ควรนะกับการให้
ฉีดยาคุม
ฉีดยาคุมให้แมวเพศเมียมันจะมีผลข้างเคียงกับแมวตัวเมียเยอะใช่ไหมครับ
ตุย
เออ เพราะฉะนั้นก็มักจะทำหมันในแมวเพศผู้กันเสียมากกว่า
ใช่อย่างแมวบ้านนะเป็นแมวตัวผู้ใช่ไหมก็ตัดไข่เรียบร้อยแล้ว
อืมทีนี้เขาก็เลย
อืม พัฒนายาคุมขึ้นมาใหม่
ใช่ ที่เหมาะกับแมวเพศเมียแล้วไม่มีผลข้างเคียงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โดย
ซึ่งเขาได้พัฒนายาคุมแบบฉีดนะคะที่ชื่อว่า Anti-Mullerian Hormone เนี่ยหรือว่า เอ เอ็ม เอช เนี่ยซึ่ง มูลเลียนเนี่ยก็คือฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่อยู่ในแมว อยู่ในรังไข่แมว คือจะมาควบคุมการตกของไข่ แต่ว่ายาฉีดตัวเนี้ยก็คือแอนติอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็คือจะถูกผลิตออกมาในระดับสูงกว่าปกติ
ก็คือต้านการตกไข่
ถึงหนึ่งพันเท่า เออใช่ ต้านการตกไข่ พอฉีดเข้าไปในแมวปุ๊บ ก็คือไข่ก็คือไม่ตก ก็ไม่ท้อง
อืม
ก็น่าสนใจนะ
ก็คือถาวรเลยเปล่า?
จริงๆงานวิจัยเนี้ยเขาทดลองมาแล้ว สาม ปี
อืม
ก็พบว่าแมวเนี่ยยังไม่ท้อง แม้ว่าจะผสมพันธุ์ ถูกผสมพันธุ์นะ แต่ว่าไม่ท้อง
อืม
ติดตามผลมาแล้ว สาม ปีก็ยังสามารถคงทนอยู่ แต่ว่าอาจจะต้องดูกันต่อไปให้มากกว่านี้ว่า
อืม จะมีผลอืม
เออหลังจาก สามปี สี่ ปี ห้า ปีจนถึงชั่วชีวิตแมวเนี่ย แมวจะมีผลอะไรต่อสุขภาพแมวตัวเมียหรือเปล่า หรือว่าแมวจะกลับมาท้องได้อีกรอบไหม
อืม
อืม
อืม หรือว่านี่อาจจะเป็นทางออกของปัญหาแมวจรจัดที่ง่าย ข ขึ้น
ก็คือจับฉีด A- เอเอ็ม
เออมันน่าจะไวกว่าการที่มาทำหมัน
เอชเลย
มาทำหมันก็ต้องมีพิธีการ พิธี เอ่อ ต้องมาแบบรมยาตัดนอนผ่าท้อง อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม ก็อาจจะแบบ
อ่า อันนี้ในแมวตัวเมียนะ
เดินตามบ้าน ใช่ ในแมวตัวเมีย
อืม
จบ อะไรอย่างงี้ก็เป็นได้นะ
ก็เป็นไปได้
และอีก อีกวิธีหนึ่งที่ป้องกันปัญหาของแมวจรจัด ก็คือพยายามนะครับคุณผู้ชมไม่เลี้ยงนะครับ แมวแบบปล่อยเนาะ ออกไปทำลูกกลับมาแล้วก็กลายเป็นปัญหาสังคมอีก
เออ
หรือบางทีมันออกไปท้องไว้แล้วไปออกลูกที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วค่อยกลับมาบ้าน เงี้ย ไม่เอาลูกกลับมาด้วย บางทีก็ ก็ ก็
กลับมาทั้งท้องเลยก็มีนะ
มี เออ ใช่ไหม
แต่ไปท้องกับใครมาก็ไม่รู้
ทีนี้ก็กลายเป็นปัญหาสังคมกันอีกว่า
แล้ว
เป็นปัญหาแมวจร ไม่ใช่แมวด้วย หมาด้วย อืม
ทั้งแมวแล้วก็สุนัขเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ วันนี้ก็ผ่านกันไปหลายข่าวนะคะ ที่นำวิทยาศาสตร์มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันแบบใกล้ชิดเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านัดจะนำข่าวอะไรหรือว่าสิ่งที่น่าสนใจเรื่องไหนมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังอีก ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
อืม
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ